ครัวอิ่มอร่อย มาที่เดียวได้รับประทานอาหารครบไม่ว่าจะเป็นอาหารพื้นบ้านอีสานแจ่วฮ้อน หมูจุ่มน้ำมะพร้าวอ่อน เนื้อย่างที่พิถีพิถันการหมักวัตถุดิบ พร้อมน้ำจิ้มเลิศรส และยังมีอาหารตามสั่งอีก100 กว่าเมนู อาทิเช่น ต้มปลาใส่ไข่มดแดง ต้มไก่บ้าน ลาบ ก้อย ยำพวงนม ยำปลาดุกฟู ยำหอยนางรมตัวโตๆ กุ้งแช่น้ำปลา ผัดเผ็ด ผัดชา ผัดพริกไทยดำ เนื้อจระเข้ เนื้อหมูป่า ปลานึ่งมะนาว เมี่ยงปลาเผา มาครัวอิ่มอร่อย ครบทุกเมนูที่คุณต้องลิ้มลอง ราคาไม่แพง บรรยากาศสบาย เรามีซุ้มหลายแบบกับการตกแต่งในบรรยากาศแบบชิลๆ ไว้คอยต้อนรับท่าน ครัวอิ่มอร่อย ตั้งอยู่บ้านหนองยูง เยื้องกับศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงาน101 เปิดบริการ 11 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาทุกวัน โทรศัพท์ 091 869 7676 และ 093 320 8144 ครัวอิ่มอร่อย มาที่เดียวได้กินครบ
ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการร้อยสายร้อยสุขภาพกับเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงค่ะ
ใช่แล้วค่ะ รายการที่จะนำเคล็ดลับต่างๆนะคะเกี่ยวกับสุขภาพนี่มาแนะนำให้กับคุณผู้ชมนั่นเองเนาะ
ตุ๊กตาเชื่อว่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆ
ใช่แล้วนะคะ นอกจากโรคที่ตุ๊กตาบอกมาแล้วนะคะ ยิ่งโรคร้ายๆเนี่ยนะคะ มันจะคลืบคลานเข้ามาหาเรานี่ง่ายมาก โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะ
ใช่
มารู้ตัวอีกที อุ๊ยตายแล้วฉันเป็นโรคมะเร็งเหรอ อุ๊ยตายแล้วฉันเป็นโรคหัวใจ บางทีมารู้อีกทีเนี่ยก็เป็นขั้นที่3ขั้นที่4ขั้นสุดท้ายไปแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆเนี่ยจำเป็นมากคุณผู้ชมที่เราจะต้องดูแลตัวเองต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนถือว่าโรคภัยต่างๆเนี่ยมันน่ากลัวมากเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณหมอกันว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันสามารถที่จะเกิดจากอะไรและป้องกันได้ยังไงช่วงหน้าค่ะ
มันน่ากลัวมาก
ผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเราอยู่กับแพทย์จีนนายแพทย์ภาสกิจวรรณาวิบูลย์นะคะอุปนายกและเลขาธิการสมาคมแพทย์แผนจีนประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ตุ๊กตาอยากจะสอบถามนะคะเกี่ยวกับเรื่องของปัจจุบันเนี้ย คนไทยของเราหรือว่าคนทั่วโลกเนี่ยมักจะประสบปัญหากับเรื่องของการเป็นโรคเยอะโดยเฉพาะโรคที่มี อย่างเบาหวานความดันหัวใจไขมันอุดตันนะคะมะเร็งอย่างเงี้ยสาเหตุที่มันทำให้เกิดโรคเหล่านี้เนี่ยมันมาจากไหนคะ
ครับในทางแพทย์จีนเนี่ยเราถือว่า สิ่งที่ทำให้เกิดโรคเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน2ปัจจัย
ค่ะ
ปัจจัยที่1ก็คือเรื่องความสมดุลในร่างกาย ซึ่งเราเรียกว่าเป็นภาวะเจิ้งชี่ อีกอันหนึ่งคือสิ่งก่อโรคจากภายนอก
ค่ะ
เรียกว่าเสียชี่
ค่ะ
ซึ่ง2อันนี้เนี่ยจะต้องมีผลที่มากระทบต่อกัน แต่ทั้งหมดแล้วเนี่ยจะเกิดโรคหรือไม่เกิดโรคเนี่ยก็อยู่บนพื้นฐานความสมดุลของร่างกายเป็นหลัก หมายความว่าถ้าร่างกายคนเนี่ยมีภาวะเสียสมดุลอยู่แล้ว เมื่อมีสิ่งมากระทบเนี่ย มันก็จะเป็นจุดเงื่อนไขความอ่อนเปราะตัวนี้ก็จะทำให้เกิดโรคได้
ค่ะ
คราวนี้ทางแพทย์จีนเนี่ยเราก็ให้ความสำคัญกับว่าทั้งหมดแล้ว ถ้าปัจจัยชี้ขาดในการเกิดโรคเนี่ยอยู่ที่
อือฮึ
เจิ้งชี่อ่อนแอ
ค่ะ
คราวนี้ถามว่าความสมดุลนั้นคืออะไร จุดหนักเราก็เน้นไปที่ว่าสมดุลร่างกายคือเรื่องของสมดุลยินหยาง สมดุลของเลือดและพลัง
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ย อาจจะถามต่อว่า รูปธรรมคืออะไร ยินหยางนั้นพูดถึงคือเป็นภาวะร้อนเย็นของร่างกาย
ค่ะ
ภาวะของร่างกายจะทำงานได้ปกติ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
อยู่บนเงื่อนไขที่ว่ามีความร้อนความเย็นในร่างกายที่เหมาะสม
ค่ะ
ถ้าหากว่าเสียสมดุลตัวนี้แล้วเนี่ยมันก็เป็นจุดอ่อนที่ทำให้ระบบทำงานไม่ดี อันที่สองเป็นปัญหาเพราะว่า
อืม
ความสมดุลของพลังและเลือดในร่างกาย นะครับ คนที่มีร่างกายออกไปทางอ่อนแอหรือเรียกว่าเป็นเพราะพร่อง ก็เป็นจุดอ่อนทำให้สิ่งก่อโรคมันกระทำกับเราได้
ค่ะ
นะเพราะอันนี้เราจะต้องแก้เพราะสมดุลพื้นฐานของร่างกาย แล้วก็หลีกเลี่ยงปัจจัยก่อโรค
ค่ะ
นะครับ ถ้าทำอย่างนี้ได้ก็คือก็จะทำให้เราไม่เกิดโรค
อืมก็จะสามารถยับยั้งการเกิดโรคได้
ครับไม่ว่าโรคอะไรก็ตาม
ค่ะ
บ้านเรานี่ในปัจจุบันนี้ก็จะมีพวกเห็ดหลินจือเนี่ย
ค่ะ
ที่มีฤทธิ์กลางๆ เพราะว่าคนที่
ค่ะ แต่มันก็มีเห็ดหลินจือที่มันมีหลายสายพันธุ์ไม่ใช่เหรอคะ
ครับส่วนมากเป็นสายพันธุ์แดงนะที่เขาใช้กัน
เราจะ เออ ค่ะที่ดีที่สุดไหมคะ
แล้วก็เดี๋ยวนี้มี เดี๋ยวนี้มาเยอะเลยครับแต่ว่า
งงหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะเลือกยังไงเห็ดหลินจือมันมีเยอะแยะมากมาย
ครับ
แล้ว
เอาว่าสำคัญก็คือว่าผมคิดว่าปัจจุบันในประเภทที่เราเอามา จาก ต้นแล้วก็มาหั่นสับๆอย่างนี้นะก็
อ่า
ถ้าจะประหยัดมันก็ได้แต่ว่าพูดถึงคุณภาพนี่มันเดี๋ยวนี้ มาใช้การบริโภคที่ผลิตออกมาเนี่ย เป็นการดูแลทางคุณภาพเนี่ยมันก็ราคาก็จะไม่แพงเท่าไหร่ละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฤทธิ์ในการปรับสมดุลทั่วไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นยาที่กลางๆไม่ว่าร่างกายออกไปทางร้อนหรือเย็นนะก็เป็นยาที่เรานิยมใช้กันอยู่พอสมควรซึ่งมีเยอะมีตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวสปอเฉยๆสปอร์เห็ดหลินจือหรือ ตัวหลินจือเองเป็นน้ำมันสกัดอะไรก็เยอะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับราคาด้วยต่างๆนะแล้วก็คุณภาพของโรงงานนะแต่ว่าถือว่าเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์กลางๆแล้วก็ใช้ในการดูแลร่างกายในเชิงส่งเสริม
ค่ะ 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 แล้วมันสามารถยับยั้งการแพร่ของเซลล์มะเร็งได้ไหมคะ
ก็มีส่วนนะเพราะว่ามันมีฤทธิ์ในการกระตุ้นเม็ดเลือดขาวบางกลุ่มนะซึ่งมีฤทธิ์ในการที่ยับยั้งเรื่องมะเร็ง
อืม อ๋อ ค่ะ
นะแต่ว่า
แต่ก็คือมีแผนปัจจุบันเนี่ยเข้ามาควบคู่ด้วย
ปัจจุบันในเชิงการทำลายจะดีแต่ว่าจะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคู่กันเนี่ยมันก็ทำให้การรักษามะเร็งจากการฉายแสงเนี่ยมันดีขึ้น
คือมันก็ทำให้อาจจะลดผลข้างเคียงหนึ่งแล้วก็ทำให้เจิ้งชี่เราบอกว่าด้านหนึ่งเราขจัดเสียชี่สิ่งก่อโรคด้านหนึ่งคือเสริมเจิ้งชี่
ผลกระทบน้อยลง ค่ะ ค่ะ
คือเสริมระบบสมดุลของร่างกาย
อืม
มันก็ใช้สองด้านอันหนึ่งทำลายอันหนึ่งส่งเสริม
ค่ะ
ฟื้นฟูควบคู่กันไปอันนี้ก็จะมีหลายตัวหลินจือก็เป็นตัวหนึ่งที่ถือว่าเป็นอยู่ในเกณฑ์
ค่ะ ค่ะ
สามารถใช้ได้ทั่วไปนะครับแต่ก็ยังมีอีกหลายตัวถ้าในรายแต่ละรายอาจจะต้องมีการจัดเฉพาะในกรณีที่ซับซ้อนยุ่งยาก
ค่ะ อืมเฉพาะกลุ่ม
นะอันนั้นก็ต้องให้ อาจจะต้องเลือกยาที่ตรงกับคนไข้มากขึ้น
ค่ะ แล้วจริงไหมคะที่ เห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงเนี่ยได้รับการยอมรับแล้วก็มีผลงานวิจัย
ครับ
ว่ามันเป็นราชันแห่งสมุนไพร
ตอนนี้ก็มี
ถ้าตามแผนจีน
คือก็จริงๆมันมีหลายสีด้วยกันนะ
ค่ะ
ในสมัยก่อนมีตั้งแต่สีม่วงก็มีสีดำก็มี
อ๋อเนี่ยหนูกำลังงง
มีเยอะแยะเลยแล้วก็อาจจะดูว่าตามธาตุต่างๆไปทางไหนแต่ก็ระยะหลังนี่การวิจัยในเชิงของสีแดงนี่ก็จะทำกันเยอะแล้วก็เป็นที่ยอมรับแล้วก็มีการเพาะพันธุ์กันอย่างแพร่หลายนะในลักษณะอย่างนั้นมาก
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ ค่ะอันนี้ถือว่าก็เป็นอีกหนึ่งความรู้ที่สามารถที่จะช่วยได้นะคะคุณผู้ชมขาสำหรับเรื่องของ การที่เราจะรู้จักปรับนะคะสมดุลในร่างกายด้วยฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นแล้วก็รู้จักที่จะเลือกสมุนไพรนะคะที่จะมาดูแลสุขภาพให้เหมาะกับตัวเราวันนี้นะคะตุ๊กตาก็ต้องขอบคุณค่ะแพทย์จีนนายแพทย์ภาสกิจวรรณวิบูลย์นะคะอุปนายกและเลขาธิการสมาคมแพทย์แผนจีนประเทศไทยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดูแลตัวเองด้วย Linzhimin เห็ดหลินจือแดงสกัดผสานวิตามินและแร่ธาตุกว่า 7 ชนิด ผลิตและนำเข้าจากเกาหลี โปรโมชั่นพิเศษปกติราคากล่องละ 1,800 บาท ซื้อ 2 กล่องจาก 3,600 บาทพิเศษลดเหลือเพียงแค่ 2,140 บาทเท่านั้นโทรเลย 1577 หรือ 02-290-3999 จัดส่งฟรีทั่วประเทศ คุณผู้ชมคะเรามาทำความรู้จักนะคะกับสรรพคุณของเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงกันค่ะ คุณผู้ชมคะมีการบันทึกนะคะว่าการกินเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงในระยะยาวค่ะจะทำให้ร่างกายของเรานะคะสดชื่นแล้วก็แจ่มใสแถมยังป้องกันการชราภาพแล้วก็ทำให้อายุยืนด้วยนะคะที่สำคัญค่ะประโยชน์ทางการแพทย์เนี่ยนะคะยังช่วยนะคะเรื่องของการลดระดับคอเลสเตอรอลค่ะระดับไขมันในเส้นเลือดนะคะที่สำคัญยังบำรุงในเรื่องของความดันโลหิตนะคะแล้วก็ลดน้ำตาลในเลือดบำรุงในส่วนของตับแล้วก็ไตด้วยค่ะประเด็นก็คือว่าอีกหนึ่งอย่างเลยคือสามารถที่จะป้องกันอาการแพ้นะคะรวมไปถึงโรคหอบหืดหลอดลมอักเสบแล้วก็ยังสามารถปรับสมดุลนะคะในฮอร์โมนอย่างเป็นการกระตุ้นค่ะในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนะคะที่สำคัญก็คือว่าป้องกันแล้วก็ยับยั้งค่ะการกำจัดแล้วก็การกำเนิดของเซลล์มะเร็งด้วยนะคะลดความเสื่อมชะลอวัยคุณผู้ชมคะที่พูดมาทั้งหมดนี้มีผลการวิจัยทั้งหมดนะคะจากห้องแลบค่ะซึ่งเป็นห้องแลบฮาลิสนะคะทางเภสัชวิทยาค่ะแล้วก็มีการทดลองนะคะในคลินิกที่สนับสนุนแล้วก็ยืนยันได้เรียกได้ว่านะคะมีประโยชน์อย่างมากมายแล้วก็มหัศจรรย์จริงๆนะคะสำหรับเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงทางเลือกใหม่ของคนที่รักสุขภาพถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากที่จะสูญเสียคนที่คุณรักก่อนวัยอันควรให้เห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงที่มีสารสกัดที่เข้มข้นแล้วก็ประสานคุณประโยชน์ของแร่ธาตุและก็วิตามินนะคะไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุและก็วิตามินต่างๆเนี่ยซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าตัวนี้ค่ะผลิตจากโรงงานที่นำเข้านะคะจากประเทศเกาหลีแล้วก็ยังได้รับการรับประกันนะคะเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวจากรัฐบาลของเกาหลีแล้วก็มีการเพาะปลูกนะคะในฟาร์มเห็ดค่ะที่มีกระบวนการตรวจสอบนะคะจึงทำให้เห็ดเนี่ยนะคะสามารถที่จะมีสารอาหารที่ได้รับเนี่ยครบถือได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมากๆแล้วก็ยังคงเอาไว้ในเรื่องของคุณประโยชน์ได้อย่างมากมายค่ะย้ำนะคะราคาพิเศษในวันนี้คุณผู้ชมคะต้องรีบนะคะโปรแกรมทานได้2เดือนปกติราคาจะอยู่ที่
สภาพต่างๆอือฮึ
3,600 บาทวันนี้นะคะพิเศษเหลือเพียงแค่ 2,140 บาทถ้าคิดเป็นเดือนเนี่ยตกเดือนละ 1,000 กับอีก70 บาท
ค่ะ
แต่ถ้าคิดเป็นวันนะคะตกวันละแค่35 บาทเท่านั้นเอง
โอ้โฮนะ
แลกกับการมีสุขภาพที่ดีค่ะต้องรีบโทรไปที่ 1577 นะคะหรือว่า 02 290 3999 จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศแต่ต้องให้ทันใน 100 สายค่ะ
ใช่แล้วค่ะนะคะ
คุณผู้ชมคะกลับมาสู่ช่วงนี้นะคะตอนนี้คุณหมอจิ๋วรออยู่แล้วค่ะที่พร้อมที่จะให้ความกระจ่างนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดง
อือฮึ
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงงานวิจัยรองรับด้วยต้อนรับคุณหมอจิ๋วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอจิ๋วค่ะนะคะหนึ่งการันตีของเราเลย
ถามคุณหมอจิ๋ว ใช่แล้วถามก่อนเลยคุณหมอจิ๋วคะได้ยินคนนู้นคนนี้พูดว่าเห็ดหลินจือเห็ดหลินจือเราก็มีความเข้าใจว่าเห็ดหลินจือมันดีเหมือนหมดทุกสายพันธุ์
ค่ะ เหมือนกันเหมือนกันหมดอืม
ค่ะ ที่จริงแล้วต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าตัวจิ๋วเองเนี่ยจบแพทย์แผนตะวันออกมา ก็จะเรียนเกี่ยวกับศาสตร์แพทย์จีนอายุรเวชแล้วก็สมุนไพรแล้วก็วิธีการสกัดสมุนไพร
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงระบุไว้ว่ามีสารสำคัญมีสารออกฤทธิ์มากที่สุด ซึ่งทำให้เห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงเป็นเห็ดหลินจือที่ดีที่สุดในเห็ดหลินจือ100กว่าสายพันธุ์และเห็ดหลินจือคือคำตอบที่ดีที่สุดในการที่คุณจะหาตัวช่วยมาป้องกัน เพราะเห็ดหลินจือมีฤทธิ์กลางๆ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วตัวจิ๋วเองขอยืนยันเลยว่าจะอ้างอิงเฉพาะที่มีงานวิจัยออกมารองรับเท่านั้น
ค่ะ
เพราะว่างานวิจัยเป็นงานวิจัยที่ตีพิมพ์ทั่วโลกถือว่านักวิทยาศาสตร์และแพทย์ทั่วโลกให้การยอมรับเราถึงจะสามารถพูดได้
เออ
ค่ะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างงานวิจัยเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดง
คือ อย่างโรคมะเร็งนี่
โรค
ค่ะ
ล่ะคะ
มะเร็งอ่ะ
โรคมะเร็งเนี่ยนะคะมหาวิทยาลัยฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่นเนี่ย
นี่คือด้าน
จะ
ค่ะ
นี้
ระบุไว้เลยว่าเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงเนี่ยจะมีสารกลุ่มพอลิแซคคารายด์ที่
ค่ะ
ค่ะ
ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน นั่นหมายถึงว่าคุณจะมีภูมิคุ้มกันที่เยอะขึ้น โดยการที่เห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงเนี่ยไปเพิ่มจำนวนเซลล์เม็ดเลือดขาว
ค่ะ
อืม
ทำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยมีการกระจายตัวของเซลล์มะเร็งลดลง
ค่ะ
จ้ะ
ยืดอายุชีวิตของเขาได้มากขึ้น และที่สำคัญหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าการทำเคมีบำบัดหรือให้คีโมเนี่ย คือบางคนเนี่ยจะเห็นว่าการให้เคมีบำบัดบางคนเสียชีวิตเลยเพราะ
อืม
อืม
ร่างกายของคุณไม่ได้เตรียมพร้อมกับการที่จะให้เคมีบำบัด
ค่ะ
แต่ถ้าการรับประทานเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงจะเป็นการบูสต์ร่างกาย
ค่ะ
อืม
เป็นการเสริมภูมิคุ้มกันของคุณ ให้คุณสามารถรับการรักษา โดยการให้เคมีบำบัดหรือการให้คีโมเนี่ย
อ
ดียิ่งขึ้น
ื ม
อ๋อ
ทำให้ผลการรักษาดียิ่งขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นการรับประทานเห็ดหลิน